นี่แหละคือการที่จิตใจมันเดินทาง แล้วมันเดินผิดหรือเดินถูกมันก็ดูเอาเอง มันเดินจนเกิดความโลภหรือความกำหนัดยินดีนี่มันก็ผิดอย่างหนึ่งแล้ว เดินจนเกิดโทสะหรือโกธะนี่มันก็ผิดอย่างหนึ่งอีก จนเกิดโมหะปมาทะนี่มันก็ผิดอีกอย่างหนึ่งรวมเป็นสามอย่าง เรียกว่ามีกิเลสอยู่สามประเภทด้วยกัน กิเลสประเภทที่หนึ่งคือโลภะหรือราคะนั้น เป็นกิเลสประเภทที่จะเอา จะได้จะเอามายึดครองไว้เป็นของตัว ก็หลงรักยินดีทนุถนอมหึงหวง ส่วนประเภทที่สองนั้นเกิดโทสะเกิดโกธะเป็นกิเลสประเภทที่จะผลักออกไป ไม่ต้องการ หรือจะทำลายเสียให้ตาย นี่ก็เป็นกิเลสประเภทผลักออกไป ตรงกันข้ามกับกิเลสประเภทที่หนึ่งซึ่งจะเอาเข้ามา ทีนี้กิเลสประเภทที่สามคือโมหะ หรืออวิชชานี่มันไม่แน่ ว่าจะเอาอย่างไรเพียงแต่สนใจ ยึดถือว่าจะเป็นสิ่งที่จะมีประโยชน์แก่ตน มันเป็นกิเลสประเภทที่วิ่งวนอยู่รอบๆอารมณ์นั้น จะเอาก็ยังไม่ได้เอา จะทำลายก็ยังไม่ได้ทำลาย แต่เป็นที่ ข้องติดอยู่ ขอให้เราสังเกตดูให้รู้ว่ากิเลสนี่มีอยู่สามประเภทอย่างนี้ ชีวิตมันเป็นการเดินทางอยู่ในตัวมันเอง ไม่ต้องมีใครมาสอนให้ไม่ต้องมีใครมาบอกให้ ไอ้ทารกนั้นมันก็รู้จักเกิดกิเลส ได้ทั้งสามประเภท คือประเภทโลภะประเภทโทสะประเภทโมหะ นี่เรียกมันเดินทางมามากแล้ว <laughs> เดินทางมาผิดผิด ทีนี้เรื่องมันไม่มีเพียงเท่านั้น มันจะเกิด สิ่งที่เรียกว่าอนุสัยคือความเคยชิน ในการที่จะผิดเช่นนั้นสืบต่อไป คือ เมื่อเกิดโลภะหรือราคะแล้ว มันก็จะเกิดความเคยชินสำหรับที่จะโลภหรือจะกำหนัด ความเคยชินนี้เก็บไว้ในสันดาน เรียกว่าราคานุสัย ความเคยชินที่จะกำหนัดรักหลงไหล ด้วยอำนาจความอยากจะได้จะเอา นี่ก็เป็นอนุสัย ที่สะสมไว้ประเภทหนึ่ง ที่ถ้ามันเกิดกิเลสประเภทโกธะหรือโทสะ มันก็สร้างความเคยชินที่จะเป็นเช่นนั้นไว้อีกรูปหนึ่ง เรียกว่าปฏิฆานุสัย ความเคยชินที่จะกระทบกระทั่งคือจะโกรธนั่นเอง เป็นอนุสัยประเภทที่สอง ทีนี้เมื่อมันเกิดกิเลสประเภทโมหะหรือความประมาท มันก็เกิด อนุสัยประเภทที่สามซึ่งเรียกว่า อวิชชานุสัย ความเคยชินที่จะโง่ที่จะไม่รู้ ที่จะประมาท เลยได้เป็นอนุสัยสามชนิด คือ ราคานุสัย เตรียมพร้อมที่จะกำหนัดยินดี ปฏิฆานุสัยเตรียมพร้อมที่จะกระทบกระทั่งเป็นความโกรธ อวิชชานุสัยเตรียมพร้อมที่จะโง่จะสะเพร่า จะหลงไหลมัวเมา เดี๋ยวนี้ทารกของเรา มีทั้งกิเลสคือความโลภโกรธหลง มีทั้งอนุสัย ความเคยชินแห่งความโลภโกรธหลง ที่เรียกว่าราคานุสัยปฏิฆานุสัยอวิชชานุสัย ขึ้นมาแล้วชีวิตมันเป็นการเดินทางอย่างนี้เอง มันกระทบแล้วเกิดความรู้หรือเป็นความรู้สึกไปตามธรรมชาติธรรมดา ไม่เป็นการรู้ตามที่ พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน มันจึงเป็นไปในทางของกิเลส เกิดอนุสัยแล้วก็สะสมหมักหมมมากขึ้น พร้อมที่จะไหลออกมาเป็นอาสวะ เป็นกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ ออกมาเหมือนกับว่าสร้างอัตภาพขึ้นใหม่ เต็มไปด้วยความรู้สึกทางกาม ความรู้สึกในทางภพ และความรู้สึก ในทางอวิชชา สมบูรณ์ พร้อมที่จะ เกิด ออกมา เป็นกิเลส ทำนองเดียวกับที่เกิดมาแล้วแต่หนหลัง เรื่อยๆไป ก็เป็น ความทุกข์ นี่ขอให้ดูให้ดีว่า ไอ้ชีวิตนี้เป็นการเดินทางอยู่ในตัวมันเอง คลอดมาจากท้องแม่แล้วก็กระทบอารมณ์ แล้วก็รู้สึกได้แล้วก็สะสมความรู้สึกนั้นไว้ จนกว่าจะเติบโตเป็นเด็กโตมันก็มากมายเต็มทีแล้ว มากเท่าไร ก็คือการเดินผิดทาง หรือเดินทางผิดเท่านั้น กระทั่งเติบโตมาเป็นคนหนุ่มคนสาว เวลายืดยาวมาถึงตอนนี้ มันก็เดินผิดไปไกล พร้อมที่จะโลภ จะกำหนัดยินดีพร้อมที่จะโกรธมีโทสะประทุษร้าย พร้อมที่จะโง่จะหลงไหลจะงมงาย เป็นความผิด ในการเดินทาง เมื่อการเดินทางผิดมันก็ เกิดผลผิดคือความทุกข์ นั้นเรา มนุษย์ ที่ยังอยู่ในระดับนี้ มันก็คือคนที่เดินทางผิด มันก็จมอยู่ในกองทุกข์ ทีนี้มันก็มีโชคดีที่ว่าเกิดบุคคล ชนิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาในโลก สำหรับจะมาสอนให้มนุษย์นี่เดินทางกันเสียใหม่ให้ถูกต้อง อย่าเดินอย่างที่แล้วมา ให้เดินให้ถูกทางที่เรียกว่าสายกลาง อย่าเอียงไปข้างโน้นข้างนี้ซึ่งเป็นการยึดติดเป็นความโลภก็มีเป็นความโกรธก็มีเป็นความหลงก็มี ขอให้เดินในทางสายกลางที่ไม่เกี่ยวข้องกับ ความโลภความโกรธความหลง เราจึงได้พบหนทาง ที่จะเดิน ให้ถูกให้ตรงให้ดี มีผลคือ ไม่มีความทุกข์ นี่แหละท่านทั้งหลายจงได้พินิจพิจารณาดูเถิด บางคนก็ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว บางคนก็เป็นผู้ใหญ่เต็มที่ บางคนก็เป็นคนแก่คนเฒ่า เดินกันมาแล้วอย่างไร ตั้งแต่แรกคลอดจากครรภ์แห่งมารดา เดินมาเท่าไรเดินมานานเท่าไรยาวเท่าไร ผิด เท่าไรถูกเท่าไร ดูดูดีแล้วดูมันจะเป็นเรื่องผิดทั้งนั้นไม่มีส่วนที่จะถูก มีส่วนถูกได้ตามลำพังนั่นก็ มีอยู่ได้เหมือนกันแต่มันเป็นส่วนน้อย ถ้าความทุกข์นั้นมันหยาบหยาบเห็นได้ง่าย เด็กๆนั่นก็รู้จักสังเกตแล้วก็กลัว แล้วก็ไม่คิดไม่ทำไม่พูดอะไรชนิดนั้นอีกต่อไป ให้มันก็พอที่จะ ป้องกันไม่ให้ความทุกข์หยาบหยาบนั้น เกิดขึ้นมา แต่ว่ามันยังมีส่วนที่ละเอียดเข้าใจยากเด็กๆเหล่านี้ไม่สามารถจะเข้าใจได้ คนโตๆก็ไม่สามารถจะเข้าใจได้ จึงได้มีความคิดผิดเห็นผิดต้องการผิดพูดจาผิดอะไรผิด ที่เรียกว่ามิจฉามัค หรือ มิจฉัตตะคือความเป็นผิด ความเป็นที่ผิด อยู่ในชีวิตนั้น ชีวิตนั้นเป็นการเดินทางที่ผิด มันก็เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างที่เราเห็นกันอยู่ กิเลสก็เผาให้เราร้อน ความทุกข์เช่นเกิดแก่เจ็บตาย ก็มา คุกคามให้เกิดความ เร่าร้อนเกิดความเดือดร้อนเป็นทุกข์ นี่ชีวิตเดินทาง มาในความมืดของอวิชชา มันก็เดินให้ถูกทางไม่ได้ มันก็ติดข้างนั้นมันก็ติดข้างนี้ ในเรื่องของความพอใจความไม่พอใจความโง่ความหลงไหล ไม่อาจจะเรียกได้ว่ามันเดินมาอย่างถูกต้อง หรือเป็นทางสายกลาง เพราะล้วนแต่ว่ามันติดไปเสียทั้งนั้น มันติด นี่ก็คือเกิด ความยึดมั่นถือมั่น แล้วเกิดกิเลสตัณหาอุปาทาน แล้วก็เป็นทุกข์นี่เรียกว่ามันติด มันไม่ได้เดินมาอย่างถูกทาง คือไม่เป็น อริยะอัฏฐังคิกมรรค ไม่เป็น หนทางอันประกอบด้วยองค์8ประการอันประเสริฐ